ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตตอนที่ 30 แล้วก็ครบรอบ 1 เดือนนะครับ เพราะว่าเราเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยวันที่ 12 เดือน 8 ผมจำได้เลย วันที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ 1 เดือนพอดี เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิว ID นะครับ เพราะว่า ID เนี้ยเล่นมา 1 เดือนเนี่ยยอดเติมนะครับ ยอดเติมแบบเต็มๆเลยนะ ถ้าราคาเต็มเลยมันอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทเรียบร้อยครับ ก็คือเอาตัว 24591 เนี่ยคูณ 5 นะครับผม 24591 คูณ 5 เท่ากับยอดเติมประมาณ 120,000 กว่าๆนะครับ ซึ่ง ID เนี้ยทุกยอดนะครับผมเติมกับร้าน CookieLand สปอนเซอร์ช่องเราหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยของจริงเนี่ยมันหมดหลักหมื่นนะครับ ไม่กี่หมื่นอยู่แล้วแต่นี่คือถ้าแบบราคาเติมตรงอ่ะมันถ้าราคาเติมตรงในเกมอ่ะมันประมาณ120,000แต่เราเติมกับสปอนเซอร์ช่องเราก็จะประหยัดได้เยอะมากนะครับผม เงินที่ประหยัดไปนี่ผมเผลอซื้อ iPhone ได้เลยมั้ง iPhone 17 อ่ะ <laughs> ประหยัดจริงนะครับก็เลยของจริงมันก็ไม่ได้ถึงแสนหรอกรวมถึงว่าเวลาปกติช่องอื่นเขาคำนวณเขาก็จะเอาเลขนี้มาคำนวณนะครับผมว่าก็เป็นอันรู้กันนะว่าเติมร้านมันไม่ถึง120,000อยู่แล้วแหละแต่ยอดเต็มๆอ่ะมันคือ120,000นะ เดี๋ยวมาดูตัวอันดับค่าพลังอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกก็อันดับพลังตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับแซงคุณอีซี่แมนมานิดนึงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นเลเวล78แล้วนะครับซึ่งผ่านด่านเนี่ยก็เรายังที่1เหมือนเดิมโดยที่ตอนนี้เนี่ยนะตอนที่อัดคลิปนี้มี78 2คนก็คือเรากับคุณอีซี่แมนนะครับแต่ของผมเนี่ย78ไปเยอะอยู่นะประมาณ 30% เดี๋ยววันถัดไปเนี่ยขึ้น79แต่ตอนขึ้น78นะไม่มีอะไรปลดเลยนะครับก็คือไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่เลยส่วนอันดับตัวละครเนี่ยนะครับก็ยังตัวตึงยังเป็นพี่ด้วงอยู่2.9 ล้านนะครับ คือพลังทีมอ่ะเราโดยรวมดูเยอะใช่ไหมครับแต่พลังตัวเดียวๆตัวที่ไปสุดใน ID เราอย่างด้วงอะไรเงี้ยเราไม่ได้เวอร์วังอย่างขนาดตัวบั๊กอย่างคุณอีซี่แมนหรือคุณ RL กลับกันไหนมาดูดิคุณโปเต้ก็พลังก็ใกล้ๆกันสำหรับตัวแบกของเขานะครับเหมือนเขาเน้นกระจายแต่เราแบบ all in ที่ของอย่างเดียวเราไม่ได้กระจายซึ่งถ้ากระจายของอัพพลังมันดันไปไกลกว่านะครับ มาถัดมาจากรีวิว ID นะครับเริ่มจากตัวยอดเติมอันนี้ก็รู้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวมันจะมีเหรียญที่ได้จากยอดเติมอ่ะเดี๋ยวเผื่อบางคนเป็นแนวทางในการแลกของด้วยว่า ผมแลกอะไรและทำไมผมถึงแลกลำดับตามนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยขั้นบนสุดเนี่ยผมแลกจนถึง number 12 แล้วผมมีแผนจะแลก number 13 อยู่คือได้ตรามังกรนะครับมันใช้ได้ทั้งตัวเกโล แล้วก็เกโล UR เนาะแล้วก็ด้วงก็ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าปลด number 13 แล้วอ่ะของระดับใหม่เนี่ยผมจะไม่แตะมันต่อแล้วนะครับ ส่วนระดับพิเศษเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมปลดครบหมดแล้วเพราะว่าเราอยากจะซื้อตัวแพ็คอันนี้ที่มันได้ตัวดำ10ใบแล้วก็ได้ของที่มูลค่าสูงมาก ส่วนระดับยอดเยี่ยมก็ปลดไปถึงสุดเหมือนกันเพื่อที่จะได้ซื้อแพ็คนี้ซึ่งผมก็จัดมาแล้วในคลิปตอนที่ปลดรูนเกาะอมตะที่บอกไป ส่วนล้ำค่าเนี่ยนะครับ ล้ำค่าเนี่ยผมตันที่ตัวตามังกรแล้วก็ยังไม่มีแผนว่าจะปลดต่อเพราะว่าเราไม่ได้ต้องใช้ตัวหินปีศาจและเราไม่ได้มีแผนจะทำคอกิโลอยู่แล้ว ส่วนตำนานตอนนี้ผมกำลังจะปลดแถวตำนานอยู่เพราะว่าแถวตำนานเนี่ยในการปลดแต่ละขั้นอ่ะมันได้ตัวขวด EP ซึ่งตอนนี้เนี่ย เลเวล EP ตัวละครผมตามเลเวล ID ไม่ทันก็คือตัวละครเนี่ยเลเวลเนี่ยโอ้โหแบบ เนี่ยไม่มีของอัพนะครับไม่มีของอัพไปต่อไม่ได้บางตัวอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องการตัวโค้กมาในการตามเลเวลช่วงนี้แต่จริงๆเลเวลตัวละครอ่ะมันไม่ค่อยสำคัญหรอกพลังมันไม่ได้เยอะมากแต่เราก็อยากให้มันตามทันก็เลยจะปลดแถวล่างหลักๆแถวล่างผมมีแผนจะปลดถึงตัวต่ำๆก็ตัว Flash Drive อันนี้คือ number 7 นะครับ number 8 เนี่ยผมขอดูก่อนแต่มันก็น่าสนใจ number 8 นะเพราะว่าได้แผ่นทักษะ VII นะครับ แล้วก็ถ้าปลดถึง Flash Drive number 7 ผมอาจจะกลับไปปลดอันนี้หรือจะอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปตำนานต่อก็ได้ก็ยังไงก็ได้ไม่ซีเรียสเรื่องอันดับมากนะครับ แล้วก่อนจะแวะไปผมลืมผมกะว่าจะมาปลดให้พอดีให้ดูในคลิป ก็คือผมจะปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กนะครับจักรพรรดิเด็ก SSR Plus คือผมสุ่มได้ลูกแก้วตัวละครเด็กมา แล้วเรามีตัวละครเด็ก UR พอดีฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลดมาทำกันเลยดีกว่าแล้วก็ผมมี ตัวโม่เนี่ยผมน่าจะแลกได้หรือเปล่านะ แลกได้หรือเปล่านะ แลกยังไม่ได้นะครับก็กดรับอีก2ก้อนมา อีก2ก้อนตรงนี้ ผมเลือกได้ทีละหนึ่งนะครับ ฮีโร่มา มันก็จะอัปเกรดตัวพลังทีมของเราขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือเราผมเหลือ4ก็คือพอสำหรับกาโร่แบบพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะไปครับจักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กก็หลักๆมาเป็นตัวแท้งอ่ะมันไม่ได้ทำให้ทีมเก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นในแง่ของ damage นะ ก็จะเอาไว้รับตีนเฉยๆรับตีนเฉยๆ มานี้ปลดมาครับ เราก็จักรพรรดิเด็กมาครับ เรียบร้อยจักรพรรดิเด็กเนี่ยใช้ทีมทรงทีม2แล้วก็ไม่ค่อย work หรอกเพราะว่ามันเป็น SR Plus ตัวแรกครับ skill มันเก่าแล้ว นี่จักรพรรดิเด็กมา อีกตัวหนึ่งครับ เราก็เราไปปลดค่าพลังตัว UR กัน เด็ก UR จากพลังประมาณ149ครับ ปลดมาเพิ่มมาอีก 200,000 นะครับ ตอนนี้พลังเราเป็นเกือบๆ127แล้วน่าจะใกล้แซงคุณ RL แล้วไหมเนี่ย เอ็นอีกนิดนึงนะก่อนจะไปดูของต่อผมขอลองดันพลังนิดหน่อยดีกว่าเผื่อแซงนะครับเผื่อแซงเผื่อแซงอ่ะ น่าแซงได้เลยนะเนี่ยอันนี้อัพหมดก็แซงแล้วผมยังไม่ได้อัพไม่ได้กะหมกนะตอนแรกอ่ะก็กะว่าขี้เกียจมานั่งอัพอ่ะก็ได้มานั่งอัพเลยแล้วกันนะครับ นี่แต่คือผมไม่รู้ยอดเติมของคุณ RL Easy Man จริงๆนะเขาไม่ยอมบอกครับสองคนนั้นก็ ใครเหมือนเดิมนะมันมีคลิปก่อนหน้านี้ผมถามยอดเติมไปมีคนมาบอกคุณ RL เติมไปแล้ว 300,000 อันนั้นมัน ID คนละ ID กันไงแต่ผมไม่รู้ว่า ID ปัจจุบันของ666อ่ะเขาเติมไปเท่าไหร่นะครับผมอยากรู้จริงผมอยากรู้จริงนี่ตอนนี้ก็พลังขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยนะครับดูต่อเนาะตรงนี้เนี่ยตรงนี้เคลียร์แล้วเนาะตัวคูณ2เนี่ยผมเหลือตัว700กับ150ไว้ สำหรับกิจกรรมลูกแก้วขอพรถ้ามันมานะไม่รู้เมื่อไหร่ 2แพ็คนี้ผมก็เลยไม่มีแผนจะกดก็คือเราจะดองไว้นะครับ ส่วนแพ็คถามว่าเอ้ยแล้วทุกวันนี้ยังเติมแพ็คอะไรอยู่ก็ตอนนี้เนี่ยไอตัวนี้ยังเติมอยู่นะครับแล้วก็รายวันยังเติมอยู่ทุกวันนะครับ ถัดมาในส่วนของ ตรงโบนัสแพ็คเช็คชื่อก็เติมตลอดแพ็คเช็คชื่อเนี่ยผมเติมทั้ง2 ID เลยคือ328แล้วก็666สำหรับผมผมมองว่าอันนี้คุ้มในภาพรวมของทั้งหมด แล้วก็เช็คชื่อสมาคมเติมโบนัสสัปดาห์คู่เติมการรุ่นถาวรก็เติมตอนนี้มีอันนี้51ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะแลกสีอะไรแต่เดี๋ยวสัปดาห์นี้ น่าจะแลกแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอันนี้การ์ดถาวรก็ปลดไปหมดแล้วนะของเทคนิคเพราะว่าเดี๋ยว EP ถัดไปคือ31เนี่ยผมน่าจะแลกตัวนี้ได้เลยแล้วก็ผมน่าจะปลดสนามแรงบิดได้ในวันถัดไปพอดีฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอกันสนามแรงบิดถ้าผมของพอ เพราะตอนนี้ผมขาดอันนี้อยู่ผมต้องไปลุยด่านก่อนว่า ด่านเราจะลุยถึงด่านที่มันได้อันนี้หรือเปล่านะครับ ถัดมาเป็นรีวิวตัวละคร SSR Plus แล้วก็ UR ที่มีใน ID นะครับ ตัว UR ที่มีใน ID ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวก็คือทัตสึมากิตัวนี้จะเป็น UR ตัวแรกที่ผมได้มาน่าจะไม่ได้ว่า ทัตหรือด้วงมาก่อนที่ผมได้ใน ID นะครับแต่ก็ใกล้ๆกันอ่ะเต็มที่ก็ต่างกันวันนึงอ่ะก็จะเป็น 2 ตัวแรกที่ได้มาใน ID นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เป็นอัศวินจักรกลมาแล้วก็ได้มาเป็นตัวเกลวินน่าจะเกลวินก่อนแล้วก็ พิกกอสจากน่าจะจักรพรรดิก่อนแล้วก็พิกกอสตามมานะครับแล้วก็เราก็จะมีตัว ลูกแก้ว ที่ได้จากกิจกรรมสุ่มตัวแดงที่1ซึ่งผมยังไม่ได้ใช้ผมรู้สึกคิดถูกมากที่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยหลายคนเชียร์ให้เป็นเลือกคิงกันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดู meta ของเกโรเนี่ยเผื่อใครไม่ได้ตามนะตอนนี้เนี่ย meta กิโลกิโลในเซิร์ฟเวอร์ต้นทางครับผม ยุงกลับมาติด meta แล้วก็แฟชไม่ก็อะตอมิกกลับมาติด meta นะครับฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีเป็นไปได้นะที่ผมอาจจะไปทางอะตอมิกก็ได้นะเพราะว่าถ้ามันอะตอมิกมันโอเคมันก็ดูน่าสนใจ คิงเนี่ยก็เห็นมีบางคนใช้บ้างแต่มีอะตอมิกที่เข้ามา ส่วนจีนอสเนี่ยมันโดนยุงแก้ทางอยู่แล้วถ้ายุงออกเนี่ยจีนอสอาจจะมาก็ได้แต่ตอนนี้ก็จะเป็นไม่แฟชอะตอมิกแล้วก็ตัวยุง3ตัวนี้ที่กลับมาแล้วก็มีราชาทะเลด้วยเพราะราชาเนี่ยพอมันไม่เจอด้วงลด damage อะ damage มันแรงนะครับ damage มันแรงมากก็เลยมีอยู่ประมาณนี้4ตัวที่มันกลับมาที่ผมเห็นนะเดี๋ยวเราดู meta อีกสักพักแล้วก็เราค่อยคาดการณ์อีกทีหนึ่ง ถัดมาตัว SSR Plus ที่มีใน ID นะครับส่วนใหญ่ SSR Plus เนี่ยผมจะเน้น ปลดตามตัวที่เรามีระดับ UR เราใช้ในการปลดพลังก็คือมีจักรพรรดิเด็กอาชูล่าพิกกอสแล้วก็อัศวินจักรกลตอนนี้มีแค่4ตัวนะครับแต่ผมยังมีหินในการปลดอยู่ก็คือเรามีหินของฝั่งปีศาจ4ก้อน แล้วก็ตัวนี้อีก4อันที่เรามีนะครับก็คือเราสามารถทำ SSR Plus ฝั่งปีศาจได้ตัวหนึ่งซึ่ง ไม่มีแผนจะทำตัวไหนเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าเรามองตารางในตัวละครที่จะมาถัดไป มันก็จะเป็นกาโร่โซนิกกระบอง แล้วก็เกียโรซึ่งแต่ละตัวเราไม่สามารถหาหินได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่สายปีศาจฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีสายปีศาจตัวถัดไปที่ผมจะทำเนี่ย ก็คงจะเป็นตัวที่เราน่าจะเป็นตัวที่ใช้งานจริงๆผมอยากได้ฟินิกแมนเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ฟินิก SSR ก็เลยทำไม่ได้ แล้วก็มีโบลอสยังทำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่กะจะทำด้วย เพราะว่าโบลอส UR เนี่ยเรากะไม่เอาอยู่แล้ว เปลืองตังค์แพง ฉะนั้นเนี่ยอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นฟินิกถ้าอิงจากหินที่มีนะ แต่ถ้าได้ลูกแก้วตัวอื่นๆนะค่อยว่ากันนะครับเราจะได้มีตัวมาช่วยปีศาจอีกสักตัวหน่อยอะไรประมาณนั้น ก็จะมีตัว 4 ตัวเนาะ แล้วต่อไปตัว SSR ครับ SSR เนี่ยเรามีถ้านับตั๋วแดงที่สุ่มทั้งหมดใน ID ก็จะมีกิจกรรมตั๋วแดงกดไป 800 แล้วก็ 220 2 รอบก็เราสุ่มไปทั้งหมดประมาณ 1,240 ใบ 1,200 กว่าใบนะครับ เราก็จะมี SSR เนี่ยประมาณนี้ นี่ครับ ตัวที่ขาดเนี่ยก็จะมีโซนิกที่หลายๆคนออกแต่เราไม่เมสกาดโบลอสคิงโกลิบาสอะตอมิกฟินิกแมนแล้วก็กาโร่แฟตโกเคสึวอชด็อกแมนวัคซีนแล้วก็ดวงเนตรนะครับ แต่ผมมีกล่องที่เป็นเลือกตัวละคร SSR ได้อยู่บ้าง แต่ผมไม่เลือกเพราะว่าเวลาเราเลือกพวกนี้กล่องพวกนี้ผมคิดตามหลักในการเล่นเกมเลยไอ้พวกกล่องเลือกของเนี่ยผมจะใช้เป็นอย่างสุดท้ายมันจะคุ้มที่สุด คือเราขาดอะไรหนึ่งตัวเราค่อยเลือกให้มันครบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างกล่องเนี้ยผมจะขาด2ตัวอยู่คือขาดทั้งโกลิบาสแล้วก็คิงเราก็เลยจะยังไม่ใช้นะครับ เช่นกันอย่างอันเนี้ยเอ้ยอันนี้เราขาดโกลิบาสตัวเดียวเหรอเฮ้ยแบบนี้เราจบได้เลยเนี่ยรับโกลิบาสมาเลย เขาเพิ่งสังเกตเหมือนกัน นี่โกลิบาสมาแล้วกล่องนั้นเราเลือกคิงได้เลยนะแต่ผมเก็บไว้ก่อนคิงขอไว้เป็น moment ในการสุ่มแล้วกัน <laughs> เผื่อสุ่มได้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันอีกคิง ฉะนั้นเท่ากับว่าผมก็สามารถเลือกคิงมาได้แล้วก็อันนี้เนี่ย เลือกคิงมาได้นะครับอันนี้ เนี่ยก็จะมีอะตอมิกกับเมลสกาด อะตอมิกเนี่ยก็เลยเล็งไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเราจะไปทำตัว อะตอมิก ถัดมาเป็นตัว กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ยังไม่ได้ทำเพิ่มก็จะเท่าเดิมถัดจากที่เราทำในคลิปนั้นไปก็คือเนี่ยสายวุธยังโล่งๆอยู่เอ้ยใส่ได้นี่หว่า ใส่ให้สายพลังแล้วกันนะครับ พิกกอดพิกกอดใส่มาเนี่ยก็คือยังไม่ได้สุ่มก็คือยังใส่ไม่ครบเลยเพราะการ์ดรูไม่พออ่ะนี่คือหมดในเอ้ยยังมีอยู่แล้วนะ เอ้า ว่ะอ๋อมันเหลือคนละช่องอ้าวผมลืมใส่แล้วเนี่ย อ้าววะถ้าลืมก็ใส่ไปเลย ใส่อาวุธเนี่ยก็ไม่มีนะผมมีแค่ซอมบี้แมนมาทางไม่ได้เพิ่มอะไรแต่ก็ ใส่มาเป็นพิธีนะ ใส่มาเป็นพิธีนะครับนี่ใส่มาอันนี้ อะไรมาอันนี้ไม่มีครับนั่นแหละก็ยังไม่ค่อยครบมากสำหรับกลยุทธ์นะครับยังไม่ได้รีบนะค่อยๆทำไป rune ตอนนี้ rune เนี่ยพลังทั้งหมดเราจาก rune เนี่ยอยู่ที่7.9 ล้านนะครับมี rune เลเวลขาวเนี่ย3ชิ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น rune ส้ม1แล้วก็ rune ขาวเลเวล2อันนึงอันนี้ยังไม่ปลดหัวใจอนันต์ปลดแล้วก็จะมีเลเวล2อันนึงแล้วก็อันเนี้ยผมมี1ดาวเพราะว่าสัปดาห์แรกที่ปลดระบบ rune มาเนี่ยมันซื้อ rune ขาวไม่ได้ทุกอันถึงแม้จะเติมแพ็คครบแล้วก็ตามมันก็เลยขาดชิ้นนี้ไปนะครับตอนนั้นผมเลือกที่จะไม่เอาชิ้นนี้แต่ผมคิดไปคิดมาอาจจะพลาดหรือเปล่าวะเพราะก็ลืมไปว่าเอ้ยผลแม่นยำเนี่ยพิกกอสมันจะได้เล็งตัว <coughs> สถานะล็อกแม่นๆ หรือแบบกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวไซตามะนะครับไซตามะตอนนี้ก็ปลดแต่ภาพหลักจนถึงภาพเลเวลบทที่11นะครับส่วนทักษะเนี่ยก็จะถึงหน้านี้อันนี้ผมคิดว่าน่าเท่าๆกันหมดนะครับ ถัดมาเป็นศูนย์การฝึกฝนผมก็ยังไม่ได้ลุยเพิ่มนะตรงเนี้ยผมคิดว่าผมผ่านไปได้ไกลแหละเพราะว่าพื้นฐาน ID เราแน่นมากแล้วตอนนี้ฝึกสายก็ยังอยู่เท่านี้อยู่ผมไม่ได้เน้น speed ว่ะแต่ผมไม่รู้ว่าตัว bug หลายๆคนในเซิร์ฟเขาจะเน้นอัพ speed ฝั่งอาวุธกันหรือเปล่าเพราะว่าเวลาอัพมันเหมือนจะมีแพ็คขายแล้วมันจะได้ speed เพิ่มแต่ผมแค่คิดว่าเอ้ยเงินที่ไปซื้อแพ็คอัพ speed อะไปซื้อแพ็คการ์ดอัพดาวจะคุ้มกับว่า <laughs> ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อคือเราไม่ได้เป็นเซิร์ฟที่ตันนะฉะนั้นเนี่ยเงินเท่ากันเนี่ยเราสามารถเลือกในการลงของแต่ละอย่างได้มันไม่ได้เหมือน ID 328ผมที่แบบพอมันตันแล้วอ่ะมันก็เหลือให้ซื้อไม่กี่อย่างมันเหมือนแบบบังคับซื้ออะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่ไงพอเซิร์ฟเวอร์666เนี่ยเซิร์ฟมันใหม่อ่ะมันมีตัวเลือกในการเลือกซื้อให้อีกเยอะ แล้วก็อย่างวันนี้ก็จะมีกิจกรรมอันนี้มาแพ็คเลือกของขวัญจะเรียกกิจกรรมเรียกว่าแพ็คดีกว่านะครับผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะซื้ออะไรบ้างยังไม่ได้นั่งดูของนะครับ เพราะคูปองส้มผมหมดด้วยแหละเดี๋ยวต้องไปเติมกับร้านคุกกี้แลนด์เพิ่ม ถัดมาดูค่าพลังแต่ละตัวใน ID นะครับ ก็จะพี่ด้วง2.9 ล้านนะครับแผ่นทักษะยังไม่ได้ทำก็คือใส่มั่วเลย แล้วก็อัศวิน2.3 ล้านครับ ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีแผนจะขึ้น4ดาวทัศมากิ 1.7 ล้าน แล้วก็ พี่รักชายพลัง1 ล้านครับพี่ก๊อตธรรมดาแล้วก็ตัวพี่ก๊อต UR Passive 2นะครับตัวเดียวนะ นอกนั้นเนี่ยตัวอื่นก็ Passive 1อาวุธ2อุปกรณ์ก็ประมาณ1แล้วก็เหมือนวันนี้ผมไปฟาร์มทักษะของพี่ก๊อตมาอัพยังนะเนี่ยอัพแล้ว จักรพรรดิเด็กพลัง 1.7 ล้านนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พี่ก๊อตไม่ใช่จักรพรรดิเด็กเกลวินนะครับเกลวินก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนี่ หน้ากากหวานก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับอันนี้คือฝั่งของตัวละครนะ พลังไม่ได้โดดมากเพราะว่าผมไม่ได้อัพอันนี้เลยผมเก็บไว้ใช้ให้กับ กาโร่ไปเลยเพราะว่าของพวกนี้มันไม่ได้หาง่ายนะครับมันจำกัดอยู่นะ ถัดมาครับเป็นตัวของดองของดองใน ID ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่จริงๆแล้วก็เคยเปิดหลายครั้งแต่อย่ามาดูกันอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะครับ อันนี้หลังเปิดสุ่มรับหนึ่งอย่างผมเปิดเลย อย่างแรกครับของดองเราก็จะมีตัวนี้ที่สามารถเลือกเศษตราได้ ผมคิดว่าผมอาจจะเอาตรานักบวชเพื่อมาทำตัวอัพค่าพลังชีวิตของกาโร่แต่ไว้ตอนกาโร่เข้าค่อยว่ากันเผื่อเราจะเปลี่ยนแผนก็ได้ใครจะไปรู้ฉะนั้นถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ผมก็ไม่แลกอ่ะ แล้วก็มีนี่ครับ อันนี้ของเลือกเป็น โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับจากกิจกรรมซุ้มขอพร ก็3กล่องยังอยู่ครบยังไม่ได้ใช้อันนี้เป็นพลังชีวิตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวโจมตีความเร็วที่เลือกได้ยังไม่ได้ใช้ทั้ง3กล่องเลย อันนี้เป็นกล่องจากกิจกรรมเกลวินก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นกล่องจากกิจกรรมเกลวินโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับถัดมาอันนี้เห็นแล้วเนาะอันนี้จากไอ้ไต่เขาอ่ะอันนี้ของมันกากๆอยู่แล้ว ทั้งตัว lightsaber แล้วก็พูลิไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ผมสามารถเลือกตราได้1ชิ้นเลยแต่ผมก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ จริงก็จะทำให้กาโร่ก็ได้แต่เก็บไว้ก่อน มีกล่องเลือกอาวุธอันนี้จากกิจกรรมน่าจะเป็นตอนแรกเลยไหมกิจกรรมตัวแดงอ่ะก็ไม่มีเหตุจะเป็นต้องเลือกมันไม่ได้ใช้สักตัวก็เก็บไว้แล้วกัน สะสมไม่แน่ดีกล่องนี้เห็นแล้วกล่องมีอาวุธก็จากกิจกรรมสุ่มอันดับ1นะครับก็คือของ จีนอส อะตอมิก แล้วก็คิงยังไม่ได้ใช้เพราะผมรอดู meta นะ แต่พูดถึงนะผมก็คิดถูกจริงๆนะที่เรารอยังไม่ได้เลือกคิง คือแน่นอนเลือกคิงเก่งตอนนี้เลยแต่ก็ไม่มากหรอกโดนพิกอสดักหมด อะตอมิกก็ไม่ต่างกันแต่ตอน meta กิโลเนี่ย ค่อยว่ากันตอนนั้นนะครับ แล้วก็อาวุธอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้ใช้สักตัวก็ไม่เลือกนะครับจริงหน้ากากหวานเนี่ยน่าสนใจนะเหมือนหน้ากากหวานเนี่ยอาวุธ3ดาวมันจะ buff speed มากขึ้นกว่าเดิมไหม น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ถ้า3ดาวน่าจะ buff speed มากกว่าเดิม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ แต่คือผมไม่ได้เน้นสาย speed ไง ก็เลยไม่ได้ยุ่งกับมัน แล้วก็มี กล่องโซ่ อันนี้เก็บไว้ยังไม่ได้อยากอัพตัวไหนเป็นพิเศษนะครับอันนี้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ต้องใช้ก็เลยยังไม่เปิดครับ กล่องคอเหมือนกันมีอยู่4กล่อง ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็อันนี้เปิดรับได้เลยเนาะ ถัดมาเป็นตัวอันนี้ หีบเลือกเศษเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะผมยังไม่เห็นเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องอัพดาวตัวไหนเป็นพิเศษนะครับมันค่อยๆทำได้ สุ่มรับเศษ1เศษอ่ะสุ่มเลยเศษ S S S R เนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็มีแผ่นเลือกทักษะระดับ V 4อัน ยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวรอเก็บไปกับกาโร่แล้วก็อันนี้ หีบสุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมยัง อะไรที่เป็นสุ่มเนี่ยถ้ามันเป็นหีบสุ่มอ่ะเราเปิดรับได้เลยเปิดสุ่มได้เลยนะครับถ้าหีบเลือกเนี่ยเราเก็บไว้ อันนี้ก็สุ่มก็เปิดเลย ถือว่าเคลียร์ของหมกด้วย นี่ อันนี้ก็ของหมกเหมือนกัน อ่ะจะเปิดไว้ที่หลังดีกว่าจะมันนานมีอันนี้10ใบอันนี้เนี่ยเราได้วัน ละนิดหน่อยนะน่าจะวันละ2อันจากแพ็ครายวันอยู่แล้วนะครับขอดูหน่อยใช่ไหม ใช่ป่าวะ จากอันนี้ป่าวะมันได้จากอันนี้ป่าวะ <laughs> ลืมแล้วน่าจะอันนี้แหละจะไม่ได้วันละกี่อันอ่ะวันละ1หรือ2อ่ะสักเลขหนึ่งอ่ะ แล้วก็มีตัว นี้มีแผ่นเลือก IV ก็คือระดับ C 3 อัน มีตั๋ว supply กัน26ใบอันนี้เนี่ยมูลค่าเนี่ย ถ้าเป็นตัวคูณตั๋วผมคำนวณมูลค่าหน่อยละกัน อันนี้เนี่ยใบละ150นะครับ อันนี้อย่างแรกก็ตีเป็นมูลค่าเท่ากับ 3,900 เพชรอันนี้31ใบใบละ150ก็ตกเป็นทั้งหมด 4,650 เพชร อันนี้ไม่มีอะไรมากตัวแดงเก็บไว้เดือนหน้าตัวดำมีอยู่ประมาณ133เดี๋ยวกลางเดือนเนี่ยตอนราชาใต้ดิน return ก็ได้36ใช่ไหมครับต้นเดือนหน้าอีก36เป็น72ก็คือเราก็จะมีตั๋วดำเนี่ยก่อนสุ่มกาโร่เนี่ยประมาณ200กว่าใบนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเติมแพ็ค69 บาท79 บาทนั่นแหละทุกวันกลายเป็นอาจจะขาดนิดหน่อยในการครบ300และตั๋วอาวุธใกล้จะพอดีสำหรับตัวละครกาโร่และสบาย ต่อไปตั๋วเสบียงรูนอันนี้เนี่ยผมมี258ใบอันนี้มันตกใบละ150คริสตัลปะ หรือว่า95นะผมจำไม่ได้ อันนี้เป็น150เหมือนกันนะครับ อันนี้150ก็ตกเป็นมูลค่าเท่ากับ 38,700 เพชรอ่ะตรงนี้หนักอยู่นะ <laughs> แล้วก็ตัวม่วงอันนี้ไม่ตีมูลค่าแล้วกันอันนี้เลือกรับไม่ยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ยังไม่ใช้อันนี้มี7อัน7อันก็คูณ150ไป แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับโอ้ผมมีของที่กล่องสุ่มที่ผมมีเยอะจังในดีผมต้องไปนั่งเปิดสักพักสักหลังใหม่อันนี้ ตั๋วคอมีอยู่463คูณ95ตรงนี้มูลค่าเท่ากับ 43,985 เพชรอันนี้มีอยู่571นะครับคูณ95อันนี้มูลค่า 54,245 เพชรนะครับ แต่พวกนี้ไม่นับแล้วนะพวกนี้มันกีกี้แล้วว่ะเราก็มีตัว ไอ้ตรงนี้นี่ดูแล้วน่าจะอีกไกลนะกว่าจะครบแต่ละอันได้นะครับมีอันนี้ดองอยู่10ก้อนไม่ใช่10อันนี้10เศษกิตันมายาเนาะแล้วก็เศษ UR มี24แล้วก็6ครับ มีหินพัฒนาฮีโร่1หินพัฒนาปีศาจ1มีกำไร UR เอาไว้รอแลกหินปีศาจของ support รอบนี้นะครับ มีการ์ด supply กัน9อันมีแบบร่างของเซตพลังไฟ1แล้วก็จักรกล1การ์ดเวลามี7อันนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็อาวุธมีปากกาเนี่ยเอาไว้รอรีการ์ด buff 5อันนะครับ มีอันนี้2อันไม่ได้ใช้อันนี้1อันแล้วก็มีตามังกร1อันคือผมไม่มีการ์ดดาวไปอัพดวงกันนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ของฟูบุกิเราไม่ได้ใช้ แล้วก็มีอันนี้มี2อันนะ แล้วก็มีอันนี้89ใกล้จะครบแล้ว อันนี้มี551นะครับ มีตัวนี้10อันมีกุญแจดองอีกอันนี้77อันก็ตกอันละ200ใช่ไหมอันนี้ผมบวกให้อันนี้ 15,000นะครับ 15,000แล้วก็น่าจะหมดใช่ไหมอันนี้ไม่น่ามีแล้วของหลักๆนี่เศษเพียบเลย นี่อันนี้คือการ์ด buff นะครับ โอเคก็คือหมดแล้วของดองที่มีในตอนนี้อย่ามาลงคำนวณของดองคร่าวๆแล้วกันไม่ละเอียดหรอกไอ้เมื่อกี้ที่ผมคำนวณไปบวก39บวก4650บวก38700บวก050บวก43985บวก54245บวก15400ของที่ผมมีในดีเมื่อกี้ที่เปิดคลังอ่ะมูลค่าประมาณ 160,000 เพชรครับเฉพาะตั๋วสุ่มต่างๆนะ <laughs> เยอะจังวะ <laughs> ผมก็ไม่คิดว่า ID เรานอกจากยอดเติมเป็นแสนแล้วของดองที่อยู่ในคลังก็เป็นแสนเพชรเหมือนกัน 160,000ด้วยไม่ใช่แสนธรรมดาเยอะนะเนี่ย <laughs> เยอะเยอะเยอะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว อ่ะครบรอบ1เดือนนะสำหรับ ID เรานะครับผมขอดูอันนี้ก่อนวันต่อไปผมจะปลดตัวรูนมายาได้ยังนะ มันต้องไปถึงดาดเฮ้ยน่าจะขาดนิดหน่อยไหม มันต้องดาด40พรุ่งนี้ผมได้6ก็เป็น30โอ้ขาดอยู่2อัน ไม่จะเหลือไว้ทำไมวะ <laughs> ว่ะพรุ่งนี้ผมอาจจะปลดตัวรูนสายอันนี้ไม่ได้นะ อาจจะขาดว่าแต่น่าจะขึ้นเลเวล79 79เหมือนจะมีคอนเทนต์ใหม่ นิดหน่อยผมรอ85อยู่นะเจอกันของแดงนะ เลเวล85นะครับ โอ้ตั้ง90นี่หว่าก็จะปลดการ์ด buff แดง กว่าปากกาจะได้ใช้ก็เลเวล90เลเวล85เนี่ยก็จะมีท้าสู้ราชา เราก็ขึ้นของแดงได้ บางอย่างนะแต่ ไอแผ่นน่ะเซิร์ฟเราใหม่มันหายากอยู่แล้วแหละหายากนะครับไม่รู้จะขึ้นอะไรได้บ้างนะเราก็ขึ้นไหวเท่าไหร่ แล้วก็มันน่าจะมีการ์ดม่วงปลดมาใช่ไหมครับตอนนั้นค่อยว่ากันนะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว ID เวอร์ชันเต็ม มีอะไรที่ผมยังไม่เปิดให้ดูไหมนี่ไหนๆขนาดนี้เอาให้ละเอียดเลย ตรงนี้ด้วย figure ด้วย figure ด้วย figure ด้วย เมื่อกี้ยังไม่รวมตั๋วแดงแล้วผมนับเป็นมูลค่าเนี่ย ถ้านับตั๋วแดงตั๋วแดงก็ 200,000 แล้วครับ 200,000 เพชรอะ ตัวนี้เราอยู่ที่ชั้น13นะครับแต่ดาวเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะผมไม่ได้เน้นอัพตรานี่ มีไม่เยอะมีไม่เยอะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ปลดโกริบาสมา นี่6 5 4 3 2 1แล้วก็ตัว นี่เลยห้องวิจัยเอาละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ ละเอียดอย่างกับเพื่อนๆเป็นเจ้าของไอดีนะ <laughs> นี่อันนี้คือของฟรีล้วนๆนะไม่ได้เติมนะไอที่เหมือนเลเวล8อะจากฮีโร่เอ็กพีสารมั้ง นี่แต่ละอันอันนี้ผมใส่มั่วนะยังไม่ได้จริงจังมานั่งเช็คว่าอันไหนบวกพลังมากกว่านะครับ นี่ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเอากุญแจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ค่อยอัพอ่ะอัพประมาณนึงไม่ได้เยอะมาก อันนี้ปลดชำนาญยังนะชำนาญยังไม่ปลดนะครับเนี่ยมี ตัวหนังสือเนี่ยเยอะอยู่นะยังไม่ได้ใช้ โอเคหมดจริงๆแล้วแหละผมว่านะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งขอดูก่อนดิอาจจะเอาให้ละเอียดที่สุดเลยนะ แล้วก็ทุกวันนี้ผมยังซื้อพลังงานเนี่ยผมซื้อถึงระดับ90นะ150ผมไม่กดต่อ ตั้งแต่จบ quest เกลวินผมทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะพอเลเวล85อาจจะลดน้อยลงก็ได้นะครับเพราะว่า85แล้วก็อีกทีก็90แบบกว่าจะ90ก็นานอยู่ก็เร่งอัดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับ นี่ไอ้ตรงกุญแจเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะปกติผมซื้อใน ร้านลึกลับอ่ะมันจะ1,600ซื้อตัวนั้นถูกกว่าตรงนี้ผมไม่ซื้อแพง ไม่ใช่แพงหรอกมันก็ราคาของมันแหละแต่ซื้อในราคาลึกลับมันถูกกว่า <laughs> แล้วก็มันมีราคาจำกัดเวลามาขายด้วยนี่เดี๋ยวผมไปจัดเดี๋ยวผมไปเติมกับร้านคุกกี้แลนด์มา จัดแพ็คพวกนี้นะครับหลายอันน่าสนใจดีสำหรับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ